ผมขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วก็กดติดตามกดสั่นกระดิ่งปรับเป็นทั้งหมดนะครับผมแค่นี้ก็เป็นกำลังใจให้ผมมากๆแล้วนะครับเพราะว่าคนที่ยังไม่ได้กดติดตามมีตั้ง 70% เลยถือว่าเยอะมากๆโอเคครับถ้าทุกคนกดกันหมดแล้วเนี่ยผมก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆงั้นเราไปดูคลิปกันเลยครับผม หรือเป็นเพราะว่าราคานั้นมันคาหัวใจ ฉันเป็นเหมือนนักกีฬา ที่ถูกเปลี่ยนตัวช่วงท้ายเกม เหมือนหนังสือเล่มหนึ่งถ้าใคร <laughs> ได้อ่าน คลิปนี้ก็ฝากถึงไอ้พวกที่ยัง move on ไม่ได้นะ อย่าหาทำไปหาคนใหม่ให้เขามาเจ็บด้วยเขาไม่รู้เรื่อง เข้าใจนะอีเวน <laughs> เกี่ยวอะไร เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กูก็ยังขำกับตัวเองอยู่ทำไมเปิดคลิปนี่จะต้องร้องเพลงแล้วก็มาบ่นอะไรให้คนดู แต่ถ้าใครชอบการเปิดคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกระทืบไลค์ก็ติดตามแล้วก็คอมเมนต์มานะครับวันหลังจะได้หามุกกวนๆหาเพลงดีๆมาร้องให้วันละเพลงสองเพลง <laughs> เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะอยู่กับผมแตมเมอร์นะครับแล้วหลังจากที่คลิปก่อนเนี่ยเราได้เล่นเขาเรียก ลืมไปแล้วดาบคู่ คลิปนี้มาพักสมองซะหน่อยหนึ่งมาทำตามคลิปที่มันกำลังโด่งดังใน YouTube นะฮะเจ้าเก่าเจ้าเดิมช่องสตีฟ <laughs> ก็สามารถไปกดติดตามได้นะครับป่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูคลิปที่แบบเป็นสิ่งที่มันคุณผู้ชมคิดว่ามันไม่น่าจะทำได้ใน Minecraft แบบเหลือเชื่อ เหมือนเหลือเชื่อ แต่ว่ามันก็อาจจะทำได้หรือไม่ได้เราก็ต้องพิสูจน์นะครับเรามีหน้าที่พิสูจน์ไงเอาเป็นว่าฝากกระทืบไลค์ subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเดี๋ยวเราไปดูคลิปแรกกันเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับสตีฟเจ้าเก่าเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือแป๊บเดียว1 ล้านผู้ติดตามโคตร god อะ Me and my shulker อ่ะผมจะเปิดไปน้ำยา invisibility น้ำยาหายตัวนะครับคุณผู้ชม อ่ะขอปลาใส่อะ ปลาใส่ shulker ปลาใส่ shulker แล้วก็เอาเรือมาอ่ะ เดี๋ยวก่อน shulker มันนั่งเรือได้หรอครับคุณผู้ชมแล้วก็ ฮะเดี๋ยว ก่อน แล้วก็พามันเอ้า ซะงั้นน่ะ คุณผู้ชมคิดว่ามันทำได้จริงหรือเปล่าครับอย่าลืมกระทืบไลค์นะเดี๋ยวผมไปทดลองเดี๋ยวนี้แหละเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งใช่ ยังไม่จบ <laughs> ยังไม่จบอีกนะโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะเอา shulker box มา อันนี้เป็น shulker box ไม่ใช่นะshulker spawn แล้วก็น้ำยา Invisibility Invisibility ปะโถแล้วก็ BOAT นะฮะ แล้วก็ boat ขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ตูมแล้วเราก็ วางเรือ อะ เฮ้ย คุณผู้ชม <laughs> มันขึ้นเรือได้อ่ะ เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อนทำไมแม่งมันไม่หยุดเอาอยู่ตรงเอา แล้วทำไมหัวพี่แกเขาหายอย่างนั้นล่ะอ่ะเราจะลองแบบอันนี้ดูนะฮะ อึ๊บอ๋อ มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ แกก็เปิดไป แล้วทำไมหัวมันไม่โผล่อ่ะ เดี๋ยวก่อนทำไมหัวมันโผล่ละโผล่ละ น้องน่ารักจัง เดี๋ยว นึกว่ามันไม่โผล่จ้ะมันโอ้โห ฟิงด้วยนะคุณผู้ชม ฟิงด้วยนะพอเราลงจากเรือน้องจะยืนอยู่ตรงกลางโอ้โห นี่ถ้าเรา ใช้คำสั่งทำน้ำยาล่องหนไม่มีขีดจำกัดเนี่ยแม่งเท่เลยนะ ใส่ name tag ให้ด้วยมันจะได้ไม่ต้องหายไปนะครับ เอาได้อย่าได้เฉยอย่างนี้ก็มีอีกอ่ะ เฮ้ยไปดูคลิปต่อไปกันเลยครับคุณผู้ชม How do you explain this โอเคคลิปเนี้ยผมดูไปละเดี๋ยวผมจะเปิดให้คุณผู้ชมดูนะแต่ว่าบางคลิปผมก็ยังไม่ได้ดูนะฮะ ก็จะเอาเป็น soul sand นะครับวาง soul sand จะขอกอหน่อยนะฮะ ขอกอเพื่อความรวดเร็ว soul sand แล้วก็วางน้ำให้เต็ม ขุดประมาณ3บล็อกนะ3บล็อก4บล็อกวางน้ำให้เต็มแล้วมันจะเป็นน้ำฟองอย่างนี้นะฮะแล้วก็วางบล็อกใส่ลาวาปกติลาวาโดนน้ำอะครับคุณผู้ชมมันจะต้องเป็นลาวาแต่ผมยังดูไม่จบไงคลิปเนี้ยเฮ้ยปกติลาวาเวลาโดนน้ำเนี่ยมันจะเป็น
Okay.
obsidian นะครับคุณผู้ชม ใช่มันจะต้องเป็น obsidian แต่ว่าครั้งเนี้ย มันไม่เป็นฮะมันเป็นไปได้ยังไงอะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดว่าจริงไหมอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์เกอร์มานะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขุดประมาณ4บล็อกนะฮะตืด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 แล้วเราก็จะทำการใส่ soul sand เกอร์ ใส่ soul sand ไปแล้วเราก็จะค่อยๆไล่ระดับน้ำต้องไล่ระดับน้ำนะครับเดี๋ยวมันไม่เป็นฟอง พอเราไล่ระดับน้ำมันก็จะเป็นฟองอย่างนี้นะครับ และเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะดูก่อนนะว่าปกติลาวาโดนกับน้ำเนี่ยมันจะเป็น obsidian นะครับคุณผู้ชม ต่อไปเราจะ ทำการวางลาวาเข้าไป แม่งเอ้ยเดี๋ยวนี้แม่งมีแต่เรื่องเหลือเชื่อเอาดิ เดี๋ยวจะรอมันท่วมก่อนนะฮะคลิปพวกนี้นี่เป็นคลิปประมาณพักสมองนะ อ้าว เอาเสียงอย่างนี้เดี๋ยวก่อน เราจะเข้าไปดูคุณผู้ชมคิดว่ามันจะเป็น obsidian หรือว่ามันจะไม่เป็นครับ spectator ดูนะ เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงอะครับ <laughs> มันเป็นไปได้ยังไงคือเดี๋ยวคือถ้าผมทำการเอา เขาเรียกว่าอะไรเอาไอ้นี้ออกนะฮะคุณผู้ชม เอา soul sand ออกปุ๊บอ๋อเฮ้ยกลายเป็นหิน นั่นน่ะ กลายเป็นหินครับคุณผู้ชม อ๋อ แปลว่ามี soul sand เนี่ยมันดีอย่างนี้นี่เอง พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ก็ทุบเลย ทุบเลยอ๋อ ก็คือสรุปว่าแม่งทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอผมไม่รู้มาก่อนแล้วเนี่ยเอาละครับคุณผู้ชมคลิปนี้ผมสาบานได้ว่าผมยังดูไม่จบคือผมเห็นเขาทำอย่างเงี้ยผมก็กอมาแค่ตรงนี้เลยนะแล้วก็ stop ไว้ผมไม่อยากแบบไม่อยากดูก่อนนะแล้วก็แบบรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะผมอยากรู้ว่าไฟมันจะไหม้ไฟมันจะไหม้หมาหรือไม่ไหม้อันนี้ผมยังไม่ได้กอดูท้ายคลิปเลยนะอันนี้พูดจริงๆเลยครับคุณผู้ชมผม stop แค่ตรงนี้เลยมาเดี๋ยวเรามาดูกัน piston หมาแล้วก็ไฟนะฮะมาครับคุณผู้ชมพี่ แม่งเอ้ยแม่งหาแต่แบบ อะไรแปลกๆอะ piston อะ piston อะไรก็ได้นะมันเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เพราะว่าเราไม่ได้ดึงบล็อกไงเราจะใช้อะไรก็ได้นะฮะแล้วก็ flint and steel แล้วเรา flint and steel ออกมาแล้วก็จะเอา DOG GOG หน้ามึงสิ DOG เฮ้ย DODG อะไร dog เอ้า เดี๋ยวหมามันชื่ออะไรวะครับคุณผู้ชม เฮ้ยอยู่ๆผมก็ลืมชื่อหมา ไอผมก็บ้าซะต้องนานหมาใน Minecraft มันคือ wolf นี่หว่า <laughs> dog อะไรวะเนี่ยโอ้โห ยิ่งเล่นยิ่งเบลอร์นะประสาท <laughs> โอเคครับคุณผู้ชม เราจะ <laughs> ผมแบบ รู้สึกเหี้ยขึ้นมาทันทีทันใดทุกคนอย่าดราม่านะครับเรามันเป็นแค่การทดลองไฟทุกคนมาดูกัน ทุกคนดูอ่ะออกเฉย Let's go ก็ดีละที่นายไม่เป็นไรอ่ะ มันก็ดีแล้วล่ะเดี๋ยวเราโดนพรบคุ้มครองละ นาย ก็ดีแล้วล่ะที่นาย <laughs> ออกไป ก็ดีแล้วล่ะที่นายไม่เป็นอะไร อ๋อ เฮียเกิน ต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยวะเนี่ยโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปกันเลยฮะ The Chicken is too smart <laughs> เดี๋ยวมาดูกันขั้นแรกวางระเบิดใช่ไหมขุดพื้นข้างล่างขุดพื้นข้างล่างขุดพื้นข้างล่างแล้วก็เอาลาวามาวางแป๊บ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 ลาวาวางให้หมดครับคุณผู้ชม ขออนุญาตก่อนนะฮะแล้วก็วางระเบิด วางระเบิด วางทรายวางท็อตวางทราย วาง pressure plate แล้วก็วางไก่เหมือนเขาจะทดสอบว่าไก่อ่ะมันโง่หรือไม่โง่นะฮะอ้าวล่วงตายโอ้โหทางระเบิดทางไอ้นี่ตาย อ่ะเดี๋ยว เฮ้ยรอดเฉย รอดได้ไงอ่ะ มันรอดได้ไงอ่ะครับคุณผู้ชมโอ้พระเจ้านี่มันช่างเหลือเชื่อ มันรอดได้ไงอะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันคุณผู้ชมคิดว่ามันจริงหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าช่องเนี้ยบางทีเขาก็ค่อนข้างที่จะหลอกเรา ในเมื่ออย่างเงี้ยมันต้องพิสูจน์อยู่ละโอเคครับขั้นแรกเราจะทำการ วางระเบิดเข้าไปแล้วเราก็จะวางทราย วางท็อตแล้วก็วางทราย แล้วก็วางบล็อกเทมดาเกอร์ บล็อกธรรมดาเกอร์นะครับ แล้วเราจะวาง pressure plate แล้วก็วางเจ้าน้องไก่ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ เอ้ามอง เดี๋ยว อ้าวเวลา ไม่ตายไก่โดนระเบิดไม่ตาย คือเลือดมัน1หรือว่า10วะไก่เนี่ย ไก่โดนระเบิดไม่ตาย บะบะ บะ แกนะคลิปสุดท้าย Is this a pen คลิปนี้นะครับเขาจะทำการวางสลามแล้วก็ sticky piston แล้วก็ใส่ธนู ขอกรนะฮะใส่ธนู แล้วก็รู้สึกว่าจะใส่ trident ใส่ trident พอใส่ trident แล้วเขาก็จะวางโอ้ โอ้พระอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อย่างก็แบบไอ้พวก ไอ้สไลเดอร์แล้วก็อะไร ที่มันเป็นกระโดดกระโดดที่เด็กๆมันชอบเล่นกันอะเฮ้ย อารมณ์แบบเป็นไอ้พวกของเล่นไอ้ที่แบบเป็นงานวัดงานอะไรแล้วเขาจะให้เล่นผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรนะที่มันเป็นกลมๆแล้วแบบเข้าไปเด็กมันชอบกระโดดกันนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยว่ามันจะได้จริงหรือเปล่าได้จริงหรือแค่หลอกไม่ต้องบอกเดี๋ยวคลิปนี้ก็รู้ ไม่ต้องบอกหรอกครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็รู้แล้วขั้นแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะเตรียม redstone ไปก่อนเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะทำวงจรก่อนนะเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเดือด่าสับประหลากากับไอ้พวกวงจรมากอ่ะฮะปึ๊บปึ๊บคลิกสักสองทีสองทีหรือหนึ่งทีดีวะ เอาอย่างนี้ก็ได้รู้สึกว่าเขาจะทำอย่างนี้นะแล้วก็ ปั๊บแล้วก็ ใช่ไหมเอาไม่ใช่เหรอ อ่ะ เขาทำยังไงวะนะเดี๋ยวผมขอไปดูแป๊บผมไม่ค่อยเก่งเรื่องวงจรนะครับคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมมันต้องวางไวๆนะเมื่อกี้คุณผู้ชมน่าจะเห็นตอนนี้มันก็เด้งดึงแล้วผมจะทำการยิงอย่างนี้เลยแล้วกันเฮ้ยได้จริงว่ะ เอ้า ผมไม่เคยลองมาก่อนเลยเนี่ย มันเป็นไปได้ยังไงอะครับทุกคน ครับมันเป็นไปได้ยังไงแม่งเอ้ยน่าสนุกว่ะ ไป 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 แล้ว ถ้าเกิดผมเอาไอ้พวก ชาวบ้านนะครับ ชาวบ้าน เอาชาวบ้านมาใส่ จงเด้งไปซะ โอ้โอ้ โอ้ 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 yeah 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 เอาละครับเอาเป็นว่าหากใครชอบคลิปนี้นะฮะเอาเป็นว่าคลิปคลายเครียดคลายสมองแล้วกันหากใครชอบฝากกดไลค์ subscribe นะฮะเดี๋ยวทำคลิปจริงจังเกินไปเดี๋ยวปวดหัวตายกันอีกเอาเป็นว่าหากใครชอบฝากกดไลค์ subscribe นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะหาไหนบ้างอย่าลืมก็บอกผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม